คุณค่ะ
CNA, do you have any questions?
นี่
No
No question.
questions.
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าตามที่ Daily News วิเคราะห์วันนี้เลยครับ โจทย์หินรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ GDP 1.5% ที่ไม่รู้ว่าจะถึง 2 หรือเปล่านะครับเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตที่อยู่ในกฤษฎีกานะครับเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ไม่ถึง 4 แสนล้านบาทตามเป้าหมาย ถึงแม้ว่าคนจะมาถึง 27 ล้านคนก็ตามนะครับการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนที่คาดไว้ว่าในระดับประเทศอื่นเนี่ย 60% ประเทศไทยกลับมาแค่ 40% เพราะฉะนั้นฟรีวีซ่าตรงนี้ก็ไม่เพียงพอคำตอบนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของรัฐบาล ถ้าฟัง ประชาชนบ้าง ฟัง เพื่อนร่วมนักการเมืองบ้างนะครับเพราะว่ามันมีความจำเป็นว่าคุณจะต้องทำงานแบบมี roadmap ได้แล้ว มี one year plan ได้แล้ว มี action plan ได้แล้ว ไตรมาสนี้ทำอะไร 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 กฎหมายสำคัญสำคัญที่จะต้องยื่นเข้าสู่สภาเพื่อที่จะให้คุณสามารถทำงานได้คืออะไร ผมเห็นหลายครั้งว่ารัฐบาลเน้นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปากท้อง แต่พรบที่เกี่ยวข้องต่างๆที่จะสามารถที่จะยื่นเข้าไปก็ยังไม่เห็นภาพตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถที่จะทำอะไรให้มันเป็นเรื่องของการแก้ทางโครงสร้าง หรือการแก้ทางต้นตอได้ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าระบบเศรษฐกิจหลายเรื่อง ก็มีส่วนมาไม่ใช่แค่ขาดงบประมาณ หรือไม่ใช่แค่ขาดวิสัยทัศน์แต่กฎหมายเก่าไม่เอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากเห็นความชัดเจนในหลาย ๆ ด้านในการทำงานปีหน้าครับ หลายเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเช่นการปฏิรูปการศึกษาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งเรื่องของการกระจายที่ดินอย่างเต็มที่ในการลดความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจโตได้แต่ว่าความเหลื่อมล้ำก็ต้องลดด้วยเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์ที่รัฐบาลยังไม่ได้อาจจะคิดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการสื่อสาร ผมว่าอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่กระทบกับพี่น้องประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะสังคมสูงวัยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากครับ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่าหลายครั้งตอนที่แวะไปเยี่ยมพี่น้องสื่อมวลชนแต่ละค่ายตอนที่มีการดีเบต ก็ค่อนข้างที่จะเห็นว่าประเทศไทยจะมีความหวังพอสมควรไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลนะครับถ้าเราอย่างที่บอกมีแผนงานในการทำงานในช่วง ฮันนีมูน100 วันแรกก็ดี หรือในช่วงการบริหารจัดการปีแรกก็ดี ก็น่าจะสามารถที่จะทำให้การแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำให้เกิดการเมืองใหม่ เกิดเศรษฐกิจใหม่ เกิดความหวังใหม่ ๆ ขึ้นในประเทศได้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ รัฐบาลอาจจะยังไม่ได้มีการสื่อสารในตอนนี้ และหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่คิดไปทำไปคิดสั้นไม่คิดยาวแล้วก็คิดใหญ่ทำเล็ก ก็น่าจะสามารถที่จะ เรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ถ้าเปลี่ยนวิธีการในการทำงานในปีหน้า เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ก็สิ่งที่สำคัญในการทำงานก็คือว่า ในมุมมองของเราในระดับพรรคเนี่ยถ้าสื่อมวลชนจำได้ว่าเรามีวาระ100วันแรกวาระ1ปีแรกแล้วก็วาระ4ปีเราก็ใช้ตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวตั้งแล้วก็ตัวกฎหมายสำคัญสำคัญที่จะให้วาระของเราสำคัญก็มีอยู่หลายฉบับนะครับเพราะฉะนั้นในมุมนี้เนี่ยเราได้ยื่นกฎหมายสำคัญสำคัญไปหลายเรื่องนะครับเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพรบอากาศสะอาดของทีมก้าวกรีนนะครับรวมถึง การทำงานในสภาที่ ตั้งใจไว้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายครั้งก็ไม่สามารถที่จะทำได้สภาล่มเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็การทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผ่านกฎหมายหรือว่าการที่เสนอยติต่างๆก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ต้องการก็เราก็คงจะต้องมีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงในเรื่องการทำงานเรื่องนี้ต่อไปแล้วปีหน้าเราก็คงที่จะมีแผน1ปีของเราในการทำงานไม่ว่าจะเป็นในระดับของพรรคอย่างพรรคก้าวไกลหรือว่าฝ่ายค้านด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่ได้ตอบคำถามบางส่วนไปแล้วในเรื่องของไตรมาสแรกนะครับ คือไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนพรรคก้าวไกลก็ยังเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ดียังเป็นพรรคที่มีสสมากที่สุดอย่างดี มีประธานกรรมาธิการอยู่หลายคณะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะผ่านกรรมาธิการก็ดีผ่านสภาใหญ่ก็ดีนอกสภาก็ดีก็ยังเชื่อมั่นว่าจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกแล้วก็สามารถที่จะทำงานอย่างสร้างสรรค์เพื่อที่จะให้ประโยชน์และก็ความผาสุกเกิดขึ้นกับประชาชนได้ในที่สุดครับเรามั่นใจในการ